อ้าว ไหนว่าคืนนี้อยู่เป็นเพื่อนเล่นกันไง เราเคยสนุกด้วยกันทั้งคืนนา ผลัดกันเล่าความลับที่ไม่เคยบอกใคร แล้วก็วาดฝันด้วยกันว่าจะต้องเป็นคนดังให้ได้ แต่วันเวลาแบบนั้นคงไม่มีอีกแล้วสินะ เฮ้ย โอลิเวีย คืนนี้มันเป็นคืนแบบเพื่อนสาวของเรานะ แต่อย่างน้อยมือถือก็ทำให้ฉันมีอะไรทำอะนะ เฮ้ย ดูนี่ดิ เฮ้ย ช่างมันเถอะ อยากรู้จังว่าจะหลับแบบนี้ไปได้อีกนานแค่ไหน ลองเจอมุกแกล้งตัดผมนี่หน่อยเป็นไง ค่ำคืนแสนสงบของเธอจะต้องกลายเป็นฝันร้ายแน่ๆ ฮะ เธอแอบตัดผมฉันเหรอ ไม่จริงอ่ะ โอลิเวีย มันถูกตัดด้วยเจ้านี่ไงล่ะ ป๊อปคอร์นหน่อยปะ ไม่มีอารมณ์จะกินแล้ว ใช่เลย ฉันรอมาทั้งสัปดาห์ก็เพื่อจะดู Bachelor ตอนใหม่นี่แหละ สบู่ล้างมือของฉันหมดแล้วหรอ หยดเดียวก็น่าจะพอแล้วล่ะ คิดว่านะ ว้าว ดูขนาดแหวนวงนั้นสิ เดี๋ยวสิสาวๆ episode นี้เพิ่งจะเริ่มต้นเอง รายการนี้น่าเบื่อจะตาย ดูอันถัดไปสิ ลาน่า ฉันดูเรื่องนั้นอยู่นะ และอย่าคิดเลยว่าฉันจะแบ่งมันฝรั่งแผ่นให้อ่ะ ไม่อยากเชื่อเลยว่าเธอจะกล้าเปลี่ยนช่องในคืนที่ Bachelor ฉาย และเพื่อให้แน่ใจว่าเธอจะไม่มีวันทำแบบนั้นอีก ฉันจะสั่งสอนบทเรียนเล็กๆน้อยๆให้ โชคดีสำหรับเอมี่ เธอมีขวดกาวและขวดสบู่เหลวที่หมดแล้วอยู่ ถ้าคุณมีกาวแบบใส คุณก็เทลงไปในขวดพลาสติกนั้นได้เลย โดยที่จะไม่มีใครรู้ มาแล้วนั่นไง เฮ้ย ฆ่าเชื้อหน่อยไหม ขอบใจเอมี่ ฉันขอใช้หน่อยนะ เอาไปเลย เกิดอะไรขึ้นกับมือฉันอ่ะ ฉันเอามือออกจากกันไม่ได้เลย เธอไปเอาของบ้าๆนี่มาจากไหน ต้องมีอะไรสักอย่างผิดปกติแน่ แค่นั้นก็คงจะพอสั่งสอนให้เธอรู้แล้วล่ะว่าอย่ายุ่งกับรีโมทเวลาที่ฉันดู Bachelor อยู่ เออฉันต้องไปล้างมือแล้ว ไว้เจอกันทีหลังนะจ๊ะ นั่นคือโอลิเวียที่กำลังเอาขยะออกมาทิ้งแบบไม่รู้เรื่องรู้ราว ฉันจะเข้าไปแล้วนะ เมื่อเพื่อนคุณเดินไปแล้ว ให้เริ่มเตรียมการกลั่นแกล้งได้เลย เอาขยะจริงออกมาสับเปลี่ยนกับถุงที่ไม่มีอะไรที่คุณต้องเข้าไปซ่อนข้างใน เรียบร้อย สอดตัวเข้าไปในถุงผ่านปากถุงให้ปมถุงอยู่บนศีรษะของคุณ นั่งขดตัวลงไปแล้วรอให้เวทมนต์ทำงาน เอาล่ะ นี่ถุงใบสุดท้ายแล้ว ขยับถุงนี้สักหน่อย อ้า ไอ้ยาวิ่งหนีกันดีกว่า
เวลาที่ไม่มีใครอยู่คือเวลาที่น่าแกล้งที่สุด และนี่คือการแกล้งในห้องน้ำสำหรับคุณ เตรียมประทัดจิ๋วเอาไว้แล้วใช่ไหม มาลองดูกันว่าเจ้าจิ๋วนี้จะมีประสิทธิภาพแค่ไหน นำประทัดแต่ละอันติดไว้ใต้ฝารองชักโครก อันสุดท้าย อู้ ค่อยๆวางนะ ทำไมฉันต้องกินน้ำไปเยอะขนาดนี้เนี่ย ตายแล้ว ชักโครกพังหรือเปล่าเนี่ย
การแกล้งวิธีต่อไปนั้นง่ายมากเพียงแค่ต้องมีการเตรียมการเล็กน้อย เตรียมกรอบรูปที่มีกระจก บีบกาวลงไปบนกระจกให้เป็นรูปร่างนูนๆประมาณนี้ และไม่ต้องกังวลไปรูปร่างไม่ต้องสวยงามมากก็ได้ อย่าลืมบีบกาวให้เต็มรูปร่างนะ อย่าให้มีพื้นที่ว่างเหลืออยู่ สวยงาม จากนั้นพอกาวแห้งแล้วค่อยๆดึงกาวที่เป็นรูปร่างออกจากกระจก เมื่อลอกออกมาแล้วจะได้รูปร่างประมาณนี้ อู้อย่างกับเอเลี่ยนหรืออะไรสักอย่างเลย เอาล่ะ ถึงเวลาสนุกแล้ว คอยจังหวะที่เพื่อนของคุณไปเข้าห้องน้ำ วางชิ้นส่วนกาวนี้ไว้บนคีย์บอร์ด โน้ตบุ๊กหรือคอมของเพื่อน ปิดหน้าจอโน้ตบุ๊กลงมาหรือหาอะไรมาบังคีย์บอร์ดเอาไว้ ขั้นตอนต่อไปนี้แหละสำคัญ นำแก้วที่คุณดื่มนมหมดแล้วมาวางนอนเอาไว้ใกล้ๆคีย์บอร์ดให้ดูเหมือนนมหกจากแก้ว Yes โอ้เฮลลี่ ดูเหมือนว่าแมวของเธอจะชนแก้วนมจนหกนะ ไม่นะ บอกฉันทีว่านมไม่ได้หกใส่โน้ตบุ๊กของฉัน ไม่ได้การละต้องรีบเช็ดออกแล้ว เอ๊ะ นี่มันอะไรเนี่ย เดี๋ยวนะ นี่มันคือของปลอมนี่ แล้วทำไมฉันถึงได้รู้สึกว่าวิกกี้อยู่เบื้องหลังแผนการนี้นะ โอ้ไงเพื่อนสาว ขอฉันดูไอ้ที่เธอดื่มอยู่แป๊บหนึ่งได้ไหม เฮ้ย เอาคืนมานะ ถ้าเธออยากได้ก็มาเอาคืนไปสิ รอจนกว่าวิกกี้จะได้เห็นเธอว่าฉันเตรียมอะไรไว้ให้หล่อนน่ะ นี่จะต้องออกมาดีแน่ๆอยากจะลองทำของแกล้งคนอีกสักรอบไหม สิ่งที่คุณต้องใช้ก็คือแรปพลาสติกใสจำนวนหนึ่งและเทปกาวสองด้าน เลือกประตูบานที่เพื่อนคุณใช้บ่อยๆ ติดเทปสองด้านไว้ที่ประตูแต่ละด้านในระดับความสูงของคุณ อย่าลืมดึงกระดาษปิดกาวออกด้วยล่ะ คราวนี้ให้ติดแผ่นแรปพลาสติกยาวตลอดทั้งสองฝั่ง Perfect Oh yes ตอนพุ่งเข้าใส่จะเจ๋งแค่ไหนกันนะ ฉันเกือบจะรู้สึกแย่แทนวิกกี้แล้ว แต่มันตลกสุดๆไปเลยแฮะ อู้ฉันจะต้องเล่นงานเธอคืนให้ได้โอลิเวีย
ไม่มีอะไรดีกว่าการดูหนังโรแมนติกคอมเมดี้แล้วล่ะ เฮ้ ขอบ้างไม่ได้หรอ การให้คือการแบ่งปันนะลิลลี่ โอ้โอ ดูเหมือนมันจะหมดแล้วนะเนี่ย ฉันต้องลุกจากโซฟาไปเติมเพิ่มสินะ เมื่อน้องสาวไปแล้วก็ถึงเวลาเล่นแล้ว และที่ขาดไม่ได้ก็คือแตรอันนี้แหละ ฉันแทบจะรอดูลิลลี่ตกใจจนฉี่จะราดไม่ไหวแล้ว เฮ้ กลับมาเร็วจังเลยนะ นั่นแหละ ดูสีหน้าตอนตกใจสุดๆของเธอสิ เสียงนั้นมันอะไรน่ะ เกือบหัวใจจะวายแล้ว ใครจะรู้ว่าของชิ้นเล็กๆแบบนี้จะส่งผลได้ดีขนาดนี้เนอะ ว้าว โซเฟีย แต่งหน้าสวยจัง ไหนขอยืมมาแต่งบ้างสิ โว้ว เฮ้ อุ๊ปส์ ฉันไม่ได้ตั้งใจทำมันหล่นนะ หวังว่ามันจะไม่เป็นไรนะ โธ่ พังหมดเลย และแถมยังเลอะไปหมด ฉันขอโทษนะโซเฟีย ดูมือฉันสิ ไปล้างก่อนนะ แต่เดี๋ยวนะ ลิลลี่ รอก่อน ฉันขอฉี่ก่อนนะ โอเค ฉันขอเอาคืนซะหน่อย เห็นสบู่ก้อนนี้ไหม เธอจะไม่มีทางได้ใช้มันหรอก ถ้ามันถูกทาเคลือบด้วยสีทาเล็บ มันก็จะไม่มีฟองอีกต่อไป เสร็จฉันละลิลลี่ เรียกฉันว่าเจ้าแม่นักแกล้งได้เลย เรียบร้อยแล้วจ้ะ เจ้าพวกนี้นี่ติดแน่นจริงๆ อะไรกัน ทำไมมันไม่มีฟองเลยอะ โซเฟียเข้ามาก่อนหน้าฉัน ใช่แล้ว ต้องเป็นฝีมือเธอแน่นอน โหเอ้ย ออกกำลังกายอยู่หรอลาน่า ใช่ มาออกด้วยกันไหม ไม่ล่ะ ขอกินขนมอยู่ตรงนี้ดีกว่า ก็ได้ เข้าใจแล้ว ฉันจะทำให้เธอเห็นว่าการไม่สนใจฉันเป็นยังไง เมื่อไม่มีใครเห็น นำผ้าจุ่มน้ำลงไปในน้ำให้ชุ่ม ที่เหลือก็เป็นเรื่องง่ายแล้วล่ะ ให้ตายหิวน้ำจัง ต้องกินน้ำสักหน่อยแล้ว โอ้ ค่อยรู้สึกดีขึ้นหน่อย ขอบคุณนะซิส ฮู้ การยืดกล้ามเนื้อทำให้ฉันเหงื่อออกเยอะขนาดนี้เลยเหรอ ผ้าชุ่มเหงื่อหมดเลย ดีนะเนี่ยที่เตรียมถ้วยนี้เอาไว้รองเหงื่อจากผ้า โอ้พระเจ้า นี่ฉันเพิ่งดื่มเหงื่อที่น่าขยะแขยงของลาน่าหรอ ภารกิจสำเร็จ
เฮ้ย ดูเหรียญเงินทอนนี่สิ มาเล่นทายหัวก้อยกันหน่อยดีไหม แต่ต้องทำให้มันยากขึ้นนิดนึง ดูซิว่าจะหยอดลงไปในกรวยโดยไม่ต้องใช้มือได้ไหม ว้าว เยี่ยมไปเลย ลองหน่อยไหมล่ะโอลิเวีย ห้ามใช้มือนะ เร็ว เอาตอนที่เธอเผลอนี่แหละ ว้าว โอลิเวียทำกางเกงเปียกชุ่มไปทั้งตัวแล้ว ถ้าพูดให้ถูก ฮันน่าเป็นคนทำต่างหาก
You know, gotta move those legs to the beat. You know the beat gonna set you free, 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 free. Gonna set you free, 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 free. Gotta move those, gotta, gotta move those, gotta move those, gotta, gotta move those, gotta move those legs to the beat. You know, gotta move those, gotta, gotta move those, gotta move those, gotta, gotta move those, gotta move those, gotta, gotta move those, gotta move those legs to the beat. Gotta move those, gotta, gotta move those, gotta move those, gotta, gotta move those, gotta move those, gotta, gotta move those, gotta move those legs to the beat. You know, gotta move those, gotta, gotta move those, gotta move those, gotta, gotta move those, gotta move those, gotta, gotta move those, gotta move those legs to the beat.